ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ วันนี้มานั่งอยู่ในบ้านเพราะว่าอาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์นะคะ ทุกคนเลิกงานแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรนะคะ เราก็มาเล่าหรือมาเมาท์มอยหรือมานินทาอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วแต่จะคิดก็มาเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ฟังกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแหม่มเข้ากลับไปทำงานที่โรงแรมอีกครั้งหนึ่งทำให้ คิดถึงเรื่องหลายๆ เรื่องได้ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆ ฟังนะคะ บางเรื่องก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์บางเรื่องก็พอจะเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ อย่างเช่น ครั้งหนึ่งเมื่อตอนแหม่มทำงานที่โรงแรมที่แรกเลยนะคะ ที่นั่นเนี่ยทัวร์จะลงเยอะมากเลยนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยมีทัวร์จากหลากหลายประเทศมาลงนะคะ ครั้งหนึ่ง 400-500 เลยนะคะ พวกเราเนี่ยก็แบบวิ่งกันชุลมุนวุ่นวายกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนแหม่มก็คิดได้ว่าเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะยิ่งเฉพาะผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ที่ชอบถือกระเป๋าเข้าไปร้านอาหารเข้าไปผับไปบาร์ไปโรงแรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ฟังไว้นะคะ เรื่องนี้อาจจะเป็นแนวทางแนวคิดหรืออุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้นะคะสำหรับตัวแหม่มเองตั้งแต่เห็นเหตุการณ์ครั้งนั้นแหม่มก็ระวังเรื่องกระเป๋าถือของแหม่มมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะไปนั่งร้านอาหารที่ไหนหรือว่านั่งโรงแรมที่ไหนบางที่นะคะ เราคิดว่าโอ้ที่นั่นนี่5ดาวที่นั่นบริการดีที่นั่นมีความปลอดภัยสูง เราไม่ค่อยระวังเรื่องกระเป๋าใช่ไหมคะ อาจจะวางข้างเก้าอี้อาจจะแขวนตรงพนักพิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ความชัวร์อยู่ที่ไหน ความไม่ชัวร์อยู่ที่นั่น เอาอย่างนี้แล้วกันสิ่งแน่นอนคือสิ่งไม่แน่นอนนะคะ ทุกคน ก็ครั้งนั้นที่แหม่มทำงานที่นั่นก็เป็นกุ๊กอาหารเช้านะคะ ไม่ได้อยู่ฝ่ายเสิร์ฟนะ ไม่ว่าแหม่มจะเป็นกุ๊กไม่ใช่ว่าแหม่มจะยืนอยู่แค่ในครัวนะคะ เป็นกุ๊กอาหารเช้าเนี่ยแหม่มต้องรับผิดชอบบุฟเฟ่อาหารเช้าทั้งหมดเลยนะคะ คือต้องออกไปดูเอง ไปเติมอาหารเอง ไปเช็คเอง ไปคำนวณเอง ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ได้ออกไปที่ร้านอาหารบ่อยๆ เหมือนพนักงานเสิร์ฟเลยค่ะ ครั้งนั้นก็มีนาทีระทึกใจที่ได้เห็นเหตุการณ์กับเขาด้วยนะคะวันนั้นแขกเยอะมากๆ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะ เคยไหมคะเวลาเราเข้าไปทานอาหารเช้าตามโรงแรมต่างๆนะคะ ก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่คนเข้ามาทานทีเดียวพร้อมกันเลย อย่างเช่นตอนเช้ามากๆ อย่างห้องอาหารเช้าเปิด 7 โมงเช้าสมมุติว่าเปิด 7 โมงเช้าช่วงนั้นเนี่ยคนก็จะไม่เยอะ ยิ่งเมืองที่ท่องเที่ยวด้วยแล้วนะ คนก็จะนอนตื่นสายเต็มที่ใกล้ๆร้านจะปิดนั่นแหละ คนถึงออกมาทานกันเพื่อนๆพี่ๆเป็นไหมคะ แหม่มเนี่ยไม่ชอบไปทานคนสุดท้าย แล้วก็ไม่ไปเป็นคนแรกด้วย แต่ก็จะไปกึ่งๆกลางๆนะคะ ช่วงที่บุฟเฟ่ยังดูดีดูสะอาดเรียบร้อยอยู่ ส่วนสามีของแหม่มเนี่ยไม่ว่าไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำงานหรือไปพักผ่อนอะไร เขาจะเป็น Mister Last Minute นะ ชอบไปบุฟเฟ่ตอนที่แบบใกล้จะปิดแล้วอะ last minute เลยอะนะคะ ทีนี้ช่วงที่คนเยอะมากๆ อย่างเช่นถ้าร้านอาหารเช้าเปิด 7 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า ช่วงที่คนเยอะมากๆก็เป็นช่วง 9 โมงเช้า 9 โมงเช้านี่คือคนจะเยอะมาก มันเป็นช่วงเวลากลางๆพอดี ทีนี้ในช่วงชุลมุนนั้นแหละ คนเยอะมาก เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ จากนั้นแหม่มก็ได้เห็นคุณยายคนหนึ่งเขามากับกรุ๊ปทัวร์นะคะ กรุ๊ปทัวร์นี่ที่เยอรมันเนี่ยก็จะมากันเป็นรถบัสคันใหญ่ๆนะ ก็แล้วแต่อาจจะมาจากประเทศต่างๆ หรือจากเยอรมันด้วยกันนะคะ ก็จากแคว้นต่างๆ เมืองต่างๆ ก็มาพักที่โรงแรมนี้แล้วก็กระจายไปเที่ยวเมืองใกล้ๆ ก็ลงมาทานอาหารเช้ากัน ถ้ามากันเป็นรถบัสในส่วนมากก็จะมากันพร้อมๆกันแล้วก็นั่งด้วยกันนะคะ จากนั้นคุณยายคนนี้ที่แหม่มได้เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาทานอาหารเช้าเหมือนแขกคนอื่นๆทั่วไป แล้วก็มีกระเป๋าถือมาด้วย ซึ่งเป็นสายสะพายยาวๆนะคะ ก็เอาแขวนไว้ตรงเก้าอี้อย่างตรงข้างหลังเนี่ยนะคะเขาเรียกพนักพิงใช่ไหม มันก็จะมีมุมอยู่นิดนึงที่เราแขวนเก้าอี้ได้ หรือไม่มีบางทีเขาก็จะพาดคล้องๆเอาไว้ แหม่มเห็นหลายคนนะคะที่ทำแบบนี้ และแหม่มก็อยากจะมาเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ เขาก็แขวนเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็นั่งทานอาหารปกตินะคะ ทุกคนก็อาจจะทำแบบนั้นเนาะ ไม่คิดว่าแหมใครมันจะมาหยิบกระเป๋าเราไปได้นะคะ เราก็นั่งทานอยู่ตรงเนี้ย แต่หยิบไปได้ค่ะ วันนั้นชุลมุนวุ่นวาย เพราะว่ากระเป๋าของคุณยายอยู่ๆก็มีมือดีฉกไปนะคะ ซึ่ง ไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นคนเอาไป แต่ที่โรงแรมเรามีกล้องค่ะ เปิดกล้องได้ แล้วคนที่เข้ามาทานอาหารเช้านะคะเราถามเบอร์ห้องทุกคนนะคะ เราถามเบอร์ห้องทุกคนแต่เราก็ไม่สามารถเช็คได้ว่าใครเป็นคนหยิบไปในช่วงเวลาชุลมุนวุ่นวายแล้วที่คุณยายนั่งเนี่ยก็จะไม่มีกล้องส่องมาแบบชัดเจนมากเป็นไหมคะ หลายๆที่หลายๆร้านเนี่ยมีกล้องจับแต่เวลาเขาจะดูจริงๆจับหาตัวคนร้ายจริงๆกล้องกลับไม่ชัด และนั่นก็เป็นครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะกล้องจับไม่ชัดไม่เห็นหน้าเห็นแต่ว่าใส่สูท เห็นไหมคะคือไม่ใช่ว่าแต่งตัวไม่ดีแล้วจะนิสัยไม่ดีแต่งตัวดีแล้วจะนิสัยดีนะคะมันตัดสินกันไม่ได้เลยกับการที่จะแต่งตัวดีหรือไม่ดีนะคะทุกคนแล้วกระเป๋าของคุณยายคนนั้นนะก็ไม่ได้คืนนะคะหายไปเลยคือชุลมุนวุ่นวายมากเรียกตำรวจอะไรมาแต่เรื่องค่าใช้จ่ายของในกระเป๋าอย่างเงี้ยแหม่มไม่รู้ว่าทางโรงแรมเนี่ยชดใช้ยังไงนะคะอันนี้แหม่มอยากจะมาแชร์เรื่องกระเป๋าถือของเราผู้หญิงทั้งหลายหรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะเวลาเราเข้าไปนั่งทานที่ร้านอาหารหรือร้านอาหารเช้าที่โรงแรมหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ถือไว้กับตัวชัวร์ที่สุดถึงแม้มันจะดูเฉมดูเชยดูไม่ดียังไงแต่มันชัวร์ที่สุดเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะทำให้แหม่มแบบ กังวลแล้วก็คิดมากทุกครั้งเลยเวลาไปทานร้านอาหารนะคะกระเป๋าไม่ได้แพงอะไรนะคะแต่เอกสารของเราที่อยู่ในนั้นสิ่งของต่างๆที่อยู่ในนั้นมันเป็นสิ่งของสำคัญของเราเป็นสิ่งของต่างๆของเราที่อยู่ในนั้นนะคะซึ่งกว่าจะไปขอได้ไปยื่นเรื่องได้เนี่ยมันก็ยากมากๆนะคะและนี่แหม่มก็อยากจะเอามาแชร์หนึ่งในหลายๆ ครั้งที่แหม่มเห็นนะคะเรื่องกระเป๋าเนาะวางไว้ตรงไหนคะเพื่อนๆพี่ๆวางไว้ตรงไหนนะอันนี้แหม่มก็ไม่มีคำแนะนำนะว่าวางไว้ตรงไหนดีนะคะเราก็ได้แค่เตือนแขกนะว่าให้หยิบกระเป๋าติดไว้กับตัวดีที่สุดนะคะและแขกบางคนก็ให้เรารับผิดชอบแบบว่าเราเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือว่าเราเป็นพนักงานอยู่ในนั้นก็คือดูให้เขาด้วยไม่ได้เหรอคุณคะเวลาแขกเข้ามา 400-500 คนเนี่ยเราก็ดูไม่ทันเพราะว่าหน้าที่ของเราคือเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะไม่ใช่เฝ้ากระเป๋าไม่ใช่เฝ้าสิ่งของมีค่าของแขกที่มานะคะและของแหม่มนะคะแหม่มก็จะวางเอาไว้ข้างหลังแล้วก็หนีบแล้วที่เยอรมันเนี่ยส่วนมากเราจะมีแจ็คเก็ตไปด้วยก็เอาแจ็คเก็ตทับอีกทีครั้นั้นแล้วแหม่มก็ยังไม่ไว้ใจไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าถ้าเราเคยเห็นเหตุการณ์เองเนี่ยหรือว่าเคยเจอด้วยตัวเองเนี่ยเราจะผวาหรือว่าเราจะรู้ตัวหรือว่าจะมีสติอยู่ตลอดแหม่มก็ถ้ากระเป๋านั้นมีสายแหม่มก็ดึงสายแล้วก็มันหนีบไว้ใต้ขาอีกทีนึงบางทีนะทุกคนอาการหนักนะคล้องขาไว้เลยนะคะคือแบบ สามีของแหม่มก็บอกว่าอะไรจะเยอะขนาดนั้นคือเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์ไงเขาไว้ใจทุกคนแต่เราเคยเห็นมันทำให้เราแบบผวามันทำให้เรากังวลในเราก็เลยไม่กล้าที่จะปล่อยตรงนั้นนะคะและ อีกโรงแรมหนึ่งที่แหม่มเคยทำอันนี้ป้าพัดก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะป้าพัดเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เลยนะคะคือมีใครจากไหนก็ไม่รู้เข้ามาในโรงแรมของเราทุกวันเลยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยเวลายุ่งวุ่นวายเนี่ย บอกเลยว่าช่วงที่เวลาแขกลงเยอะๆมันวุ่นวายใช่ไหมคะคือเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครบางทีมาด้วยกัน2คน3คนอย่างเงี้ย มีอยู่คนหนึ่งป้าพัดบอกว่าเขาเดินมาหยิบหนังสือพิมพ์ที่โรงแรมทุกวันเลยซึ่งพนักงานที่โรงแรมก็คิดว่าเขาเป็นแขกที่นี่ก็ไม่ได้ดูเพราะว่าเดินเข้าเดินออกบางทีเราก็ดูไม่ทันคนเนี้ยเข้ามาหยิบหนังสือพิมพ์ทุกวันเลยจนวันหนึ่งป้าพัดบอกว่าแกผิดสังเกตแล้วคนเนี้ยแกเห็นเขามาจากข้างนอกหยิบไปแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วป้าพัดก็ไปบอกผู้จัดการโรงแรมนะว่าผู้ชายคนนี้เป็นแขกโรงแรมเราหรือเปล่าเพราะว่าป้าพัดบอกว่าเขาไม่เห็นว่าอยู่ห้องไหนแต่เขามาหยิบหนังสือพิมพ์ไปทุกวันจากนั้นหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตผู้ชายคนนี้ก็มาอีกแล้วก็จับได้นะคะแต่เขาก็ไม่ได้จับไปส่งตำรวจหรือว่าเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขึ้นมานะคะแล้วก็ไม่มีใครไปถ่ายคลิปไปอะไรเขาด้วยนะคะก็คือเหมือนกับว่าตักเตือนกันแล้วเขาก็ไม่เรื่องนึงเป็นเรื่องของความปลอดภัยของพนักงานนะคะ
อีกมาอีก
ที่โรงแรมแรกเนี่ยที่แหม่มเคยไปทำอยู่เนี่ยโรงแรมตั้งอยู่ในคล้ายๆสวนสาธารณะนะแต่ก็ไม่เชิงว่าเป็นสวนสาธารณะเสียทีเดียวคือจะมี park ที่นี่เราเรียกว่า park ก็คือมีต้นไม้ใหญ่ๆต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่อะไร ห้อมล้อมโรงแรมนี้อยู่แล้วโรงแรมนี้อยู่ในกลางต้นไม้ใหญ่ๆนั้นที่ล้อมรอบนะคะก็คือห่างจากถนนห่างจากผู้คนนิดนึงซึ่งเวลาใครมาที่โรงแรมเนี้ยต้องขับรถเข้ามานิดนึงหรือเดินเข้ามาก็ได้นะคะแต่เราไม่อยู่ติดถนนเลยช่วงที่เราไปทำงานเนี่ยส่วนมากถ้าเราอยู่ฝ่ายอาหารเช้าเนี่ยเราก็จะเข้างานกันตี 5ตี 4 ครึ่งเช้าที่สุดก็6โมงนะคะแต่น้อยมากที่จะเข้ากัน6โมงเช้าเพราะว่า6โมงครึ่งร้านอาหารก็เปิด จากนั้นพวกแหม่มเนี่ยหรือว่าพนักงานหลายๆคนที่ขับรถไปเองเนี่ยเราก็มีที่จอดรถของพนักงานแต่เราต้องจ่ายเงิน ซึ่งหลายๆคนไม่ยอมจ่ายเงินซึ่งแหม่มก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่ยอมจ่ายเงินก็จะหาจอดที่ข้างนอก park นอกต้นไม้นะคะแล้วก็เดินเข้ามาทีนี้เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าสว่างเร็วนะคะตี 5ก็สว่างแล้วแต่ฤดูหนาวนะทุกคน6โมงเช้าก็ยังไม่สว่าง8โมงเช้าบางทีก็ยังมืดอยู่นะคะแล้วช่วงฤดูหนาวนี่แหละมันจะเป็นช่วงที่ เรียกว่าอะไรจะว่าอันตรายก็ไม่ซะทีเดียวนะช่วงที่เราต้องระวังตัวเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเราจอดรถไว้ไกลแล้วก็เดินลัดสวนนี้ มาถึงที่โรงแรมแหม่มก็ทำแบบนั้นอยู่หลายปีทีนี้มีป้าคนหนึ่งทำไมแหม่มเรียกป้าป้าคนนี้ทำงานที่นี่อยู่นานมากตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานเลยแล้วแกก็เกษียณไปแล้วนะคะ แกก็เกษียณไปแล้ว เจ้าของโรงแรมก็สนิทกับแกเพราะว่าป้าคนนี้สนิทกับเจ้าของโรงแรม สนิทกับเจ้าของโรงแรมเหมือนกับว่าเขาเติบโตมาด้วยกันอย่างนี้นะคะก็คือเขารู้จักสนิทกันเมื่อป้าคนนี้เกษียณไปแล้วนะคะเจ้าของโรงแรมนี้ก็บอกว่าอยากให้มาทำที่โรงแรมอีกคนเกษียณแล้วก็ทำงานได้ก็เอาเซฟนะคะอาทิตย์ละ1ครั้งหรือว่าเดือนละ 2-3 ครั้งเหมือนกับมาทำให้สนุกสนานอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีการ จ่ายภาษีอะไรอีกแบบหนึ่งอันนี้แหม่มก็ไม่รู้นะแหม่มก็ไม่ได้ติดตามถามข่าวเรื่องนี้นะคะแต่คนเกษียณแล้วก็ทำงานได้นะคะทุกคนเขายังฟิตเขายังแข็งแรงแล้วป้าคนนี้ก็ค่ะที่เกษียณแล้วยังกลับมาทำงานอีกเพื่อมารับจ็อบ400 ยูโรหรืออาจจะน้อยกว่านั้นที่เยอรมันเขาเรียกว่า Aushilfe หมายถึงว่าพนักงานผู้ช่วยไม่ใช่พนักงานตัวจริงผู้ช่วยก็คือเวลาวันไหนแขกเยอะๆก็โทรไปถามว่าวันนี้เธอมาได้ไหมสัก2ชั่วโมงหรือว่าอาทิตย์ไหนที่แขกเยอะๆหรือว่าพนักงานไปพักร้อนเยอะๆเธอมาได้ไหมอาทิตย์นี้อาทิตย์ละ1วันวันละกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เขาก็จะมี limit ไว้ว่าได้แค่ไหนแค่ไหนป้าคนนี้ก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะก็อาทิตย์ละครั้งบางทีเดือนละครั้งบางที1เดือนไม่มาเลยแต่ส่วนมากถ้าช่วงที่ทัวร์ลงเยอะๆหรือว่ามีงานแฟร์หรือว่ามีเทศกาลเนี่ยป้าเขาก็จะมาบ่อยนะคะแล้วครั้งหนึ่ง โชคร้ายของป้า ป้าเข้างาน6โมงเช้าซึ่งพวกเราก็เดินเข้าไปก่อนแล้วแม่มนี่เข้า 5:30 มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ reception เข้าไปก่อนป้าแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะคะทุกคนป้าเขาขับรถมาจอดตรงลานหน้าโรงแรมนะคะเขาได้สิทธิพิเศษจากเจ้าของโรงแรมเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนกับว่าไม่ใช่พนักงานประจำอย่างเราๆอะนะคะเหมือนกับว่าเป็นแขกรับเชิญมาช่วยทำงานป้าเขาได้จอดรถที่หน้าโรงแรม เขาจอดรถที่หน้าโรงแรมแต่ก็ยังต้องเดินเข้าไปในโรงแรมอยู่ดีไม่ได้ว่าจอดถึงประตูเลยนะคะมันจะมีลานจอดรถอยู่ที่หนึ่งนะคะแล้วก็เดินมาอีกที่หนึ่งป้าเขาจอดไว้ตรงนั้นและระหว่างจอดรถแล้วเดินมาที่ประตูโรงแรมเนี่ย มันไม่ถึง5นาทีไม่ถึง3นาทีทุกคนคือมันใกล้มาก แต่ความโชคร้ายของป้าในวันนั้นนะคะ ในระหว่างที่ออกจากรถปิดประตูรถยังไม่ทันได้ล็อก โดนตี โดนตีแบบแรงมาก แรงจนคิดว่าป้าจะไม่ไหวแล้ว แล้วชิงกระเป๋าของป้าไป คือไม่เข้าใจว่าตีเขาทำไมชิงกระเป๋าทำไมไม่ชิงแล้วก็วิ่งไปเลยแต่ตีเขาแหม่มก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรตี รู้แต่ว่าแบบ อาบแล้วอะ คือเลือดอาบเลย แต่ป้าเข้าไปยุงตัวเองเข้าไปที่ reception ได้ทุกคนตกใจมากแล้วก็ เรียกรถพยาบาลยังคนก็ช่วยกันแล้วก็โทรเรียกรถฉุกเฉินโทรเรียกตำรวจแล้ววันนั้นทุกคน บอกเลยว่าด้วยความที่ป้าเขาเป็นพนักงานพิเศษด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกันกับเจ้าของด้วยความที่ เขาเป็นคนที่อายุเยอะแล้วด้วยนะคะแล้วเจ้าของพอได้ข่าวนี้ก็รีบมาแล้วโกรธมากว่าเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงมาทำกับพนักงานที่นี่ได้ยังไงคือมันเสียภาพพจน์ด้วยนะว่าเข้ามาทำงานที่โรงแรมนี้แล้วไม่ปลอดภัยแขกที่มาพักที่นี่จะเจอแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เขาก็เต็มที่เลยนะคะวันนั้นนะคะตั้งแต่6โมงเช้าถึง7โมงเช้า1ชั่วโมงเขาสั่งเฮลิคอปเตอร์มาเลยนะคะทุกคนคือตำรวจสั่งเฮลิคอปเตอร์มาวนเลยนะคะวนแบบพูดแล้วแบบยังขนลุกอ่ะต้องได้อ่ะต้องหาตัวคนนั้นให้เจอถ้าไม่เจอเขาไม่หยุดแล้วทั้งหาด้วยเท้าทั้งวนเฮลิคอปเตอร์นะคะส่งป้าคนนั้นเข้าโรงพยาบาลแล้วนะคะหลังจากนั้นทุกคน ในวันนั้นเลยนะ เขาจับคนนั้นได้ เขาไม่ใช่คนของประเทศนี้นะคะ แล้วกระเป๋าของป้าเนี่ยเขาก็เอาไปทิ้งไว้อีกที่หนึ่งเอาของข้างในไปหมด คุณรู้ไหมคะมีเงินเท่าไหร่ มีเงินไม่ถึง50ยูโร มีเงินไม่ถึง50ยูโรเห็นไหมคะไม่ว่าเงินมากเงินน้อยก็เป็นอันตรายได้แต่เขาไม่ได้รู้ว่าเงินป้าในนั้นมีเท่าไหร่เขาก็คงคิดว่าป้าแก่ๆเนี่ยคงจะมีเงินในกระเป๋านั่นแหละรถเขาไม่เอานะชิงกระเป๋าแล้วเป็นคนที่อายุยังไม่เยอะด้วยนะคะที่มาฉกชิงวิ่งราวไปในวันนั้นแล้วใช้อะไรทุบป้าก็ไม่รู้คือแบบ สาหัสทุบที่หัวนะสาหัสนะหัวแตกนะคะหลังจากนั้นป้าก็ไม่มาทำงานอีกเลยชีวิตป้าก็หลอนไปเลยเห็นไหมคะทุกคน ถ้าเกิดเขาไม่ไปทำงานก็เรื่องก็อาจจะไม่เกิดที่นั่นแต่อาจจะไปเกิดที่อื่นก็ได้ความโชคร้ายของคนเรานะคะแต่หลังจากนั้นนะคะเจ้าของก็บอกพนักงานว่าให้ไปจอดที่ใต้ดินของโรงแรมแล้วเราก็จะได้ราคาที่จอดรถเนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะของพนักงานระหว่างตัวกันแล้วทีนี้เราก็จะนัดหมายกันนะคะว่าเวลามาถึงที่ทำงานเนี่ยให้แบบมาถึงพร้อมๆกันใกล้ๆกันจะได้เดินเข้าไปที่โรงแรมด้วยกันถามว่าโรงแรมมีกล้องไหมมีนะคะแต่กล้องเนี่ยมันส่องไม่ถึงไปที่ที่จอดรถนะคะกล้องที่โรงแรมก็แค่ที่ประตูนะคะหลายๆคนคงรู้ถ้าอยู่เยอรมันนะการติดกล้องวิดีโอวงจรปิดเนี่ยมันส่องได้แค่ทางเข้าหรือไปจ่อหน้าเขาไม่ได้มันก็มีความผิดอีกเหมือนกันคือกฎระเบียบที่นี่มันเยอะนะคะและนี่ก็คือเรื่องระทึกใจตอนที่แหม่มทำงานโรงแรมไม่ใช่โรงแรมปัจจุบันนี้นะโรงแรมก่อนๆนู้นนะคะว่า บางทีเราคิดว่าชัวร์แล้วมันก็ยังไม่ชัวร์นะคะบางทีเราคิดว่าปลอดภัยแล้วมันก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะก็ถ้าใครได้ฟังอยู่แล้วก็ทำงานเหมือนแหม่มนะคะก็ระวังตัวไว้นะหรือใครที่เป็นแขกไปเที่ยวตามโรงแรมต่างๆเรื่องกระเป๋าก็ระวังไว้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวต่างๆตามประสบการณ์ทำงานของแหม่มที่เยอรมันนะว่าเจอเรื่องระทึกใจอะไรบ้างก็อยากจะเอามาแชร์มาบอกมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะคะเผื่อพอจะเป็นแนวทางเป็นประสบการณ์หรือบอกให้รู้ไว้อาจจะเจอกับตัวเองว่าควรจะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะและเรื่องต่อไปต่างๆแหม่มเจออะไรก็จะมาเล่ามาบอกอีกนะคะตอนนี้แหม่มออกไปทำงานทุกวันอีกแล้วนะคะทุกคนก็ได้เห็นได้เจอได้พบทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีต่างๆมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังโดยเฉพาะ เรื่องที่ทำงานนะเรื่องที่ทำงานนะเจอทุกวันนะทุกคนก็หลังจากที่เล่าให้ฟังว่า คนแรกนะคะเดี๋ยวแหม่มจะหาชื่อมาตั้งให้ดีหรือเพื่อนๆมาตั้งชื่อว่าอะไรดีคนแรกที่บอกว่าทำได้หรอตัวเล็กไหวหรองานหนักนะที่เนี่ยไม่เข้าใจว่าเขาโทรเรียกเธอมาทำไมให้ชื่อว่าอะไรดีอะคนนี้นะส่วนอีกคนหนึ่งสาวผิน <laughs> สาวผินก็ไม่บอกอะไรเลยเอาวางไว้เดี๋ยวฉันทำเองวางไว้เดี๋ยวฉันทำเองหรือนางทำเองหมดเลยคือไม่บอกอะคือเขาอยู่นานแล้วเนาะเขาอยู่ตั้งแต่โรงแรมเปิดอะก็เกือบ10 ปีแล้วเขาก็ทำปุ๊บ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 เสร็จแล้วเราก็แบบ เราก็หาอะไรที่เรารู้เราทำได้นะ แล้วงานที่เรายังไม่รู้เขาก็ไม่บอกเราก็ต้องใช้สายตานะคะแม่มีคาถาในการทำงานอยู่อย่างหนึ่งนะคือ ตามองหูฟังมือทำปากพูด ก็คือมองว่าเขาทำอะไร หูก็คอยฟังว่าเขาพูดอะไรกันแขกสั่งอะไรกัน มือก็คอยทำไม่ให้ว่างนะ เดี๋ยวเกิดบอสเดินผ่านมานี่เหมือนกับว่ายืนปลาปลาปลาไม่พูดไม่ทำอะไร ก็อาจจะเช็ดจานเช็ดช้อนพับผ้าเช็ดปากอะไรนะ พูดก็คือถามไม่รู้ก็คือถาม ทำงานที่เยอรมันนะไม่รู้ให้ถาม ถ้าทำไปโดยแบบไม่รู้แล้วผิดพลาดเนี่ยจะโดนด่าจริงๆนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ชอบ ไม่รู้ไม่เข้าใจให้ถาม ถามให้รู้ถามให้เข้าใจ เขายอมเสียเวลาบอกเราแนะนำเรา แต่เขาจะไม่เสียเวลาที่จะมาแก้งานให้เรานะคะ และนี่ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของคลิปนี้นะคะ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีก คอยติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หรือติได้นะคะแหม่มรับข้อติได้ค่ะ มีอะไรให้แหม่มปรับปรุงแก้ไข หรืออยากรู้อยากฟังเรื่องอะไร ที่แหม่มพอจะบอกได้เล่าได้แหม่มก็ยินดีนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยไม่ว่าไปที่ไหนทำอะไรอยู่ ขอให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆกับชีวิตเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศไม่ดีไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ก็ไปหาอะไรทำทานกันนะคะทุกคน